ครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี บากิ วี สอง นะ ไอ ดี บากิ วี สอง ก็ได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้นะ เปิดตั๋ว อืม นะครับ แล้วก็ได้มาเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าตอนนั้นกบยังไม่พอทำ max นะ เพิ่งมาทำ max ได้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีจุติพอที่จะทำ hyper ด้วยนะ เนี่ย จะได้ test barrier ด้วยว่ามันเป็นยังไงใช้งานจริงเป็นยังไงนะ เฟรุนเนี่ย ตอนรอบเฟรุนมันเป็น barrier ทักษะธรรมดานะ แต่นี่เป็นทักษะสอง ตอนนั้นเป็น barrier เหมือนจะแค่สามวิเองนะครับ ไม่ใช่สามวิเองดิ ตั้งสามวินะ กว่าจะสร้างมาใหม่ แต่อันเนี้ยมันสร้างมาใหม่หนึ่งวิ ค่อนข้างดี ลด ลดเวลาสร้าง จากปกติสามเป็นหนึ่ง แต่ต้องมาดูใช้งานจริงอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเจอแบบล่า skill มาซ้อนๆกันมันก็ไม่ไหวนะ barrier ทักษะผมว่าถ้าสมมติใช้ barrier แล้วคู่กับฟื้นพลังอาจจะดี แต่ว่าร่างโคลนก็ดีเหมือนกัน แต่เสียดายอยู่ว่า collabo เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหยุดห้าวิกับเพิ่มแร่หนึ่งพันเลย อย่างนี้คือถ้าสมมุติคนที่เล่น combo เขาก็ไม่ใช้นะ คือถ้าสมมุติว่ามันจะใช้ก็ต่อเมื่อมันฉีกเลยอะคือตัวมันฉีกแบบบอสอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องมีความสามารถ hyper ก็ได้ แต่ว่าตัวมันต้องฉีกขนาดนั้นเลยอะมันบ้าร็อกอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตำนานอ่ะอาจจะมีลองใช้แหละ ถ้าเป็นตัวน่าใช้ตัวธาตุน้ำมากกว่าตัวธาตุธาตุไฟนะ ธาตุไฟน่าจะใช้ยากอยู่ อันนี้ไม่ใช้แฮะ ตัวมันต้องฉีกอะถึงมันจะแบบว่าใช้อะเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้เลย ตัวมันต้องฉีกจริงๆอะอย่างไอ้บอสอย่างเงี้ย บาล็อกอย่างเงี้ย บายมอย่างเงี้ย อันนั้นฉีก บายม แต่ส่วนใหญ่คือเล่นความสามารถ hyper กันแหละ เห็นไหมรีวงรีวายอย่างเงี้ย ไหนดูดิ อันดับหนึ่ง เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้แต่บินดู ผมว่าเลดี้เอน่าจะไม่มีอะไรอะ ไม่ เขาเรียกว่าไงนะ เผลอไปย่อยทิ้งหรือเปล่า ผมว่าถ้ามีอะ ผมว่าไม่ น่าจะไม่ใส่อันนี้ปะ หรือว่าเพราะว่า เพราะว่าใส่นี้มันเฟี้ยวกว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ แต่ผมเห็นตำนานเขาคุยกันนะว่าแบบเผลอไปย่อยทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เสียดายอยู่อะไรอย่างเงี้ย กับไปเกียร์นาฬิกา เอ้ยไม่ใช่เกียร์หูฟังอะ ไอเกียร์หูฟังอะ ผมว่าเกียร์หูฟังมันดีมากเลยนะสำหรับตัวบินดุอะ เพราะว่ามันได้ต้าน skill หลบ skill แล้วเคลื่อนที่ไง แล้ว แล้วมันแค่แบกแร่บินดุตัวเดียวไง แล้วมันแบบว่า เอ่อ ได้เลือก orb ด้วยอะ orb สี่เป็นพลังโจมตีรวมอย่างเงี้ยให้พลังโจมตีกายสี่ร้อยอย่างเงี้ยแล้วเลือกช่องแรกเป็นลด cooldown อย่างเงี้ย ใช้ใช้ปืนอย่างเงี้ยลด cooldown อย่างเงี้ยผมว่านั้นจะเฟี้ยวกว่า แต่นี่ก็แล้วแต่แหละผมก็ไม่ทราบความคิดของเขาเหมือนกันนะ อาจจะไม่มีหรืออาจจะใส่หูกระต่ายแล้วคิดว่าดีกว่า มาลองดูกันว่าข้ามไหมแต่วันนี้ผมยังไม่ได้ลอง test เลยนะ นี่ buff หน้าป้อมอยู่แล้วนะครับแต่ buff ไม่ค่อยดีอ่ะ เสียดายอย่างเดียวเลย buff แต่นี้ไม่มี barrier นะ แต่ไม่ออก skill เลยแฮะ นี่ผมใส่อัปเกรดธาตุด้วยนะครับ ออก skill ไหม ออก skill ไหมเอ่ยโอ้หลับเลย สงสัยต้องเอาตัวชนมาหน่อย เดี๋ยวผมให้ดูนะมันไม่ได้ buff แบบมัน buff buff พลังโจมตีกับ buff buff อะไรนะใช้ทักษะ ความเร็วโจมตีอ่ะเออไม่ใช่พลังโจมตีความเร็วโจมตีดิเออ ถือว่า buff buff เยอะนะแต่คือ meta เนี้ยมันมันต้องหลบ skill ต้าน skill อะดิ แล้วอันนี้ก็เป็น damage พิษนะกับ damage burst ถือว่าโอเค skill เนี้ยดีมาก อาจเสียดายอยู่นะถ้าสมมุติว่า ไอ้ skill เนี้ย buff ดีกว่าเนี้ย น่าจะเฟี้ยวแต่ต้องลองไปใช้งานไอ้ barrier ทักษะเนี้ยว่าเป็นยังไงว่าหนึ่งวิมันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ ต้องมาดูความสามารถ hyper ว่าถ้าใช้ร่างโคลนแล้วฟื้นพลังแล้วตัวจะแข็งขึ้นขนาดไหน แต่อืม ระยะยืนโอเคนะโอเค เสียอย่างเสียเรื่อง buff ไอ้ตัวนี้ อันนี้ใส่อัปเกรดธาตุนะเห็นไหมมี damage พิษด้วยนะครับมีทั้ง damage burst และ damage พิษผมว่า damage มันโอเคมากเลยนะ สำหรับตัวเนี้ย skill โคตรสวยเลยแอบมีข้ามด้วย ถือว่าโอเคนะนี่ขนาดล่า ultra นะต้องรู้ล่า hyper ว่าเป็นยังไง นี่ผมใส่เกียร์ดีสุดได้เท่านี้นะใส่โดนแล้วด้วย เนี่ย ถือว่าลึกนะ skill ลึก ว่าโอเคนะ ถ้าพูดถึงอ่ะ ก็โอเคอ่ะ เอามา test ด่านนี้ดิ อืม แอบเสียดาย buff อย่างเดียวเลยตัวเนี้ย ถ้า buff ดีผมจะให้ tier มัน S เลยนะแต่ buff ไม่ดีผมเลยมองว่ามันอยู่ที่ A ถึง A บวกอะ ถ้า buff ดีแบบรูเดียสอย่างเงี้ยแล้วมี damage แล้วมีใบด้วยอะ เนี่ยอันนี้ก็ข้ามนะเห็นไหม แต่ว่าต้องมีตัวชนให้เหรอ ได้แต่ เสียดาย ถ้าเอา buff ไอตัวธาตุไฟมาใส่ตัวนี้นี่คือจะโคตรโกงเลย ให้โอผมให้ tier เอส เอส เลย อืม เดี๋ยวมันจะโกงเกินนะ เอา tier A ถึง A บวกไปก่อน ตอนนี้ รอดูว่าเกมจะบงจะ buff หรือเปล่า แต่ผมว่าสำหรับผมมันก็ใช้ได้นะ ตัวเนี้ยไม่ได้แย่ แต่ก็ถ้าเทียบกับพวกแบบ ลูเดียสอย่างเงี้ยก็อาจจะผมยังให้ภาษีลูเดียสดีกว่านะ แต่อันเนี้ยซากะนี่คือเดี๋ยวที่ <laughs> ระยะยืนคือแบบว่าโคตรใกล้นะสองร้อยยี่สิบอะแต่ตัวเนี้ยมันไกลขึ้นมาหน่อยนะถือว่าโอเคมากแถมมีข้ามด้วย ถ้าผมเอาตัวชนนะเมื่อกี้จะหาตัวชนนี่หว่า นาฬิกาปู่เลย นี่เห็นไหม ข้ามนะ เดี๋ยวเราสั่งอีกตัวดิ นี่ลึกนะ ลึกนะ ข้ามบ้างอ่ะ ไม่ได้ข้ามถี่อ่ะ มันจะข้ามบ้าง แค่ข้ามตอนตอนตอน ตอนดันมาแค่นั้นแหละ แต่ skill โคตรสวยเลย ผมให้เลยเป็นหนึ่งในตัวที่ skill โคตรสวยอ่ะ สวยจริง อันนี้สวยจริงยอมรับเลย skill สวยมาก ทั้งสองตัวนะที่ผมเห็นอ่ะ skill ทั้งสองตัวเลยสวยจัดเลย ทำมาดีอ่ะ แต่ตัว <laughs> ขี้ตัว <laughs> ตัวก็บัฟบัฟหน่อยก็ได้เนาะ อุตส่าห์จะเอามาขายแล้ว ให้มันดีๆหน่อย เนี่ย damage ตัวนี้ผมไม่ติดเลย ติดอย่างเดียวคือ buff buff แค่นั้นเลย อยากให้ buff มันดีกว่านี้ heal เลือดสร้างเกราะเลือดหรือว่าพวกแบบ หลบ skill ต้าน skill อะไรอย่างเงี้ย ความกว้าง skill อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นพวกนั้นนี่คือเฟี้ยวจัดเลย แอบเสียดายแค่เรื่องนี้แหละ ที่ผมว่าโอเคแล้ว ไป ส่วนตัวธาตุไฟใครจะใช้ก็ใช้นะ <laughs> เอา เอา โดนดัน แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่ตัวน้องไม่ได้ออก skill เลย แล้วเนี่ยไม่เห็น skill ดวงตาถมึงทึงขึ้นไงถึงถมึงทึงขึ้นแล้วถมึงทึง ดวงตาถมึงทึง โดนทีมีหายอ่ะ damage แรงมากนะ เพราะว่าแสบเกรดธาตุด้วยแหละ ดวงตาถมึงทึง เรียบร้อยโดนโดนตาถมึงทึงไป ปาตีรัวๆนี่นี่ทีมเต็มผมณปัจจุบัน ใส่ธาตุน้ำไปสองตัว แต่ว่าซากะนี่ผมว่า เกียร์กากนี่แหละน่าจะต้องออกแหละ เอาแล้วลืมลืมแล้วเขามีตัวบิน ผมสลับทำไมครับเนี่ย เนี่ยผมว่าเฟรุนน่ะดีมากเลย ตัวยังเก่งอยู่นะมี stun มี มีสร้างโล่มีเพิ่มพื้นที่ใช้ทักษะเพิ่มที่เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าผมชอบเหรอ ถ้าเทียบกันสองตัวเหรอ เอาจริงๆผมมองแอบมองว่าเฟรุนนะแต่เรื่องความสามารถ hyper อ่ะไอตัวใหม่จะดีกว่า แต่ถ้าเทียบอ่ะผมมองว่าถ้าภาพรวมผมมองว่าเฟรุนอ่ะจะจะดีกว่า เพราะว่าเฟรุนได้เรื่อง stun เรื่อง buff ก็โอเคอ่ะ damage ก็มีอ่ะ ยืนระยะก็โอเคอ่ะ เออถ้าถ้าเทียบนะสองตัวเนี้ยผมมองว่าผมชอบเฟรุนมากกว่า นี่ส่วนตัวนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ใครคิดยังไงเดี๋ยวผมให้ไปดู ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมเปล่านะ ตอนนี้มันจะมีเรื่อง damage อย่างเดียวเลย ส่วนเฟรุนมันได้ buff ด้วยได้หลายอย่างอ่ะ เนี่ยเนี่ย อันนี้ได้ barrier ใช่ไหมเพิ่มพื้นที่ใช้ทักษะด้วยเห็นไหมเพิ่มพื้นที่อ่ะยี่สิบเปอร์นะไม่ใช่น้อยๆนะยี่สิบเปอร์ แล้วก็ อันนี้เห็นไหมมีชะงักด้วยมีชะงัก แถม damage ก็แรงมากนะแล้วที่ดีอย่างเนี่ยคือมันอยู่ damage skill สองอ่ะจำที่ผมเคยพูดได้ปะ damage skill อ่ะควรอยู่ skill สอง เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือเลมเนาะ เนี่ย เลมก็ damage skill อยู่ที่ skill สองเห็นปะส่วนใหญ่พวกตัว damage อ่ะมันควรจะอยู่ที่ skill สองนะถ้าเป็นรอบ collabo อย่างเงี้ยผมแนะนำนะว่า เกมเวลาทำอ่ะอยู่ที่ skill สองนะมันจะได้ เพิ่มความแรงจากสมมติว่าสามสิบเอ็ดเท่าอย่างนี้กลายเป็นสามสิบห้าเท่าเพิ่มมาตั้งสี่ร้อยนะ เดี๋ยวให้ไปดูเมโกมินก็ได้นะครับเนี่ยเมโกมินก็เหมือนกันเลย เมโกมินก็ damage อยู่ที่ skill สองเห็นปะเนี่ยสี่สิบห้าเท่าเลยนะ เนี่ยมันควรอยู่ที่ skill สองนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมัน มันทำมาใหม่ได้แหละมันทำมาแบบว่ามี damage พิษอยู่ใน skill ด้วยเพราะปกติเขาไม่ทำนะเขาจะเรียกแบบว่าพิษก็พิษไปเลยเหมือนมูลนักปั่นเนี่ยก็พิษไปเลยไม่มี damage ไม่ไม่ไม่มี damage แบบ ลงแบบเขาเรียก burst อะ damage burst ผมชอบเรียกอันนี้ว่า damage burst อย่างเงี้ย ปกติเขาไม่ทำ แต่นี่เขาเพิ่งทำไง เขาก็เลยอาจจะยังไม่รู้ว่าควรจะอยู่ที่ skill ไหน เอาจริงๆถ้ามันอยู่ที่ skill สองอะ ผมจะให้มัน tier S เลยนะไอตัวเนี้ย ถ้ามันอยู่ที่ skill สองอะ มัน buff buff เหมือน เอ่อ เพิ่ม buff อีกนิดนึงอะ เออ ต้องเพิ่ม buff อีกนิดนึงด้วย buff อีกนิดนึง ให้เหมือนเฟรุนอะ เอา buff เอามาตะเข้ามาก็ได้ หรือว่าเอา ถ้าจะให้ดีก็เอา buff เพิ่มพื้นที่เซตทักษะอะไรเงี้ย ผมมองว่าตัวนี้ก็จะไปอยู่ tier tier S ได้เลย แต่นี้มันอยู่ A ถึง A บวกไปก่อนแล้วกัน แต่ผมเวลาผมดูผมชอบไปเทียบกับไอ้พวก พวกตัวเก่าๆอะดิ ถ้ามันทำมาไม่ถึง มันทำมาล้มตัวเก่าไม่ได้ ผมก็มองว่ามันกลางๆนะ เนี่ย สมมติว่า ตัวธาตุไฟอย่างเงี้ย สู้เมโกมินไม่ได้อย่างเงี้ย สู้รีวายไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ใช้รีวายกับเมโกมินไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ส่วนตัวผมนะ นี่ผมก็ไม่รู้แต่ละคนคิดยังไงนะ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ อย่างเสียดาย คอลลาโบน่ารัก น่าทำให้ดีกว่านี้ ไป โหแร่แบบไม่ค่อยลื่นเลยอะ ดวงตาทำถึงถึงเนี่ย ดูดิ คนดูดิ skill โคตรสวยนะ โคตรอลังเลยอะ แต่คือแบบ โอ้ย ชีวิต skill โคตรอลัง แต่ทำตัวมาฮาจัด อย่างนี้ใครจะใช้อะ ต้องรอ buff เลยนะ ผมว่าเกมน่าจะ buff แหละ เหมือนรอบซากะที่ตอนนั้นไม่มี buff ไม่มีทะลุอมตะปะ รอบไหนสักรอบเนี่ยแหละที่ไม่ทะลุอะ แล้วมันเอาทะลุอมตะเข้ามาให้เลยอะ ไม่รู้มันใช่รอบซากะหรือเปล่านะ แต่รู้แค่ว่ามันมีสักรอบหนึ่งแหละ ถ้าเอาเข้าอาทะลุอมตะเข้ามานี่ก็ โอ้ย ก็โอเคนะ แต่เรื่องระยะยืนผมไม่ชอบมากเลย อย่างนี้ธาตุน้ำอาควาก็ถึงอะ สองร้อยนี่คืออาควาก็ถึงนะ แล้วยิ่งแบบว่า เออ โอ้ย ขออภัยครับ ยิ่งไปธาตุไฟด้วยอะ เนี่ย ธาตุไฟเนี่ย มันต้องยืนแบบเมกุมินนี่ ดูเมกุมินเป็นตัวอย่าง ห้าร้อยจุด มีให้เห็น ยิงแบบซุ่ม ซุ่มยิงอ่ะ เป็นสไนโปรสไนเปอร์อ่ะ นี่ผมมีอยู่ เฮ้ยผมหมดแล้วเหรอ อ๋อหมดแล้วแล้วผมเอาไปย่อยหมดละย่อยไปเอากบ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 ฟ้านะ กบฟ้าผมหมดตูดจริงผมไม่ดู หมดแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยไอดีเนี่ยเนี่ยเนี่ย หมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือสักตัวอ่ะทำไอตัวเนี้ย เพราะตอนนั้นผมไปทำบอสจระเข้ได้แหละ ไม่ได้อะไรเลยเลยกะจะทำบอสจระเข้มาใช้ แต่สรุปใช้ไปใช้มาโอ้โหมันตก meta จัดเลยอะ เมื่อก่อนมันโหดไง ผมก็เลยว่ากะจะมาลองปั้นมาใช้ดู โอ้โห ไม่ไหวเล่นไม่ไหวเล่นไม่ได้อะ คือมันมันไม่มี skill ช่วยตัวเองเลยอะมันแบบว่า มีอะไรอะกระเด็นใช่ไหมแล้วก็มีสร้างก่อนเลือดนิดหน่อย แต่คือแบบ มันยืนใกล้เป็นธาตุน้ำไม่มี skill ไม่มีความสามารถ hyper ที่แบบว่า ยื้อตัวเองเลยอะแบบดื้อด้านอย่างเงี้ยหรือว่าพวกฟื้นพลังอย่างเงี้ยไม่มีเลยอะมันโดนทีเดียวมันไปเลยไงมันเปลืองแร่อะก็เลยเออ ไปเก็บไปใช้ใน guild war แค่นั้น แต่น้องน่ารักจริง collabo นี้ผมยอมรับ น่ารักมาก ผมชอบด้วย collabo เนี่ยถึงไม่เคยดูแต่ผมเห็นตัวน่ารักผมก็ชอบนะ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับผมก็ประมาณนี้แหละ ความคิดเห็นผมนะ ก็ ตัวนี้ปั้นได้ ถ้าลองคิดสภาพถ้าสมมติเฟรุนมีบาลีทักษะสองนี่ผมว่าเฟี้ยวจัดเลยนะเฟรุนนะ ตัวเก่งมากเลยนะเฟรุนนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ